คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่า คบมาสองปีแพ้สองวันคบมาเจ็ดปีแพ้สามวันมันหมายถึงว่าการที่เราคบใครแบบยาวนานแล้วก็ความสัมพันธ์จบลงอย่างรวดเร็วนะคะ มันทำให้คนที่เจอสถานการณ์เนี้ยเกิดความเสียดายความเจ็บปวดความเสียใจนะคะแล้ว ประโยคนี้มันสะท้อนให้เห็นธรรมชาติของความสัมพันธ์ว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะถึงแม้ว่าเราอาจจะคบใครมา นานแค่ไหนก็ตามความสัมพันธ์ก็อาจจะจบลงได้เช่นเดียวกันวันนี้นะคะครูก็จะมาบอกถึงสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์จบลงนะข้อที่หนึ่งเกิดจาก ตัวบุคคลนะคะเวลาเปลี่ยนไป เวลาผ่านไปก็ทำให้ผู้คนย่อมเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ความรู้สึกความคิดหรือว่าความต้องการของบุคคลนั้นเปลี่ยนแปลงไปอะไรที่มันเคยลงตัวมันก็อาจจะไม่ลงตัวอีกต่อไปนะคะข้อที่สองเกิดจากปัญหาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ทุกประเภทนะมันย่อมที่จะเกิดปัญหาบ้างแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าตกลงตกลงแก้ไขร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ยุติลงได้ข้อที่สามเกิดจากปัจจัยภายนอกเช่นครอบครัว เพื่อนหรือว่าการทำงานนะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลทำให้เกิดการยุติความสัมพันธ์ได้แต่ถ้าใครเจอสถานการณ์นี้นะให้คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ข้อที่หนึ่งก็คือให้คุณยอมรับความเป็นจริงว่า ความสัมพันธ์ทุกอย่างนะคะมันไม่มีอะไรแน่นอนมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีอะไรยั่งยืน แล้วก็ข้อที่สองให้คุณปล่อยวางการปล่อยวางหมายถึงการปล่อยวางอารมณ์ปล่อยวางความเจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจแล้วก็ให้อภัยนะคะสิ่งนี้จะทำให้เราหลุดพ้นแล้วก็เป็นการปล่อยวางที่ทำให้เราเข้ามาอยู่ในความสงบสุขแล้วก็มีความสุขในอนาคตได้ข้อที่สามนะคะก็คือการที่เรา ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าหมายถึงว่าชีวิตของเราต้องก้าวไปข้างหน้าคุณอย่าเพิ่งท้อแท้หรือว่าหมดหวังในเรื่องของความรักนะคะให้คุณนำประสบการณ์ที่คุณเจอเนี่ย มาเรียนรู้ให้เติบโตแล้วก็เข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้นให้คุณนำประสบการณ์ที่คุณเจอมาปรับใช้กับความสัมพันธ์อนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยให้มันดีแล้วก็ให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืนในอนาคตได้ค่ะครูก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่เจอสถานการณ์นี้อยู่นะก็ขอให้ผ่านพ้นไปความรักเป็นเรื่องที่สวยงามเสมอนะคะ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่เขารักคุณจริงๆเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณจริงๆคุณจะไม่เสียดายกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอย่ามองว่าความสัมพันธ์ที่คุณ เคยเจอสองปีสามปีห้าปีมันไม่ได้สูญเปล่านะคะมันเป็นประสบการณ์ที่คุณสามารถนำมาเรียนรู้นำมาเติบโตนำมาเข้าใจในความสัมพันธ์ในอนาคต สามารถนำมาปรับใช้ในอนาคตให้ความสัมพันธ์ของเรายั่งยืนได้ ค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูแอนนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ